มีอีกหนึ่งรายการที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูจริง ๆ ครับ รายการใหม่ครับ เรื่องเล่าอาจารย์ยอด โอ้โห ตั้งแต่บวงสรวงเปิดตัวไปนะน้องปิ่นนะกระแสตอบรับดีมาก
ค่ะ
ๆ เลยครับ เพราะว่าอาจารย์ยอดเป็นนักเล่าเรื่องที่มีคนติดตามใน
ว้าว
YouTube นะครับ กว่า เจ็ดจุดห้าเจ็ด ล้าน follower
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดานะ เพราะอาจารย์เนี่ยเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบบว่ากฎแห่งกรรม
อา
เวียนว่ายตายเกิด เรื่องลึกลับนะครับ
โอ้
และครั้งนี้อาจารย์ยอดจะไม่ได้แค่แบบว่าสนุกแค่การฟังนะ แฟนๆทุกคนน่ะจะไม่ได้ใช่แบบว่าใช้หูฟังเฉยๆ แต่ว่าจะได้ดูผ่านการแสดงของนักแสดงมากฝีมือด้วย
โอ้ ใช่ แล้วก็เรื่องแรกที่เราจะลงจอเสาร์นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องสุภาพบุรุษโฉด
อุ้ย
ที่เราได้พี่บิว ณัฐพลนะคะ มาเปลี่ยนคาแรคเตอร์
เหมาะมาก
ดูจากลุคแล้วโฉดไหม
เออช็อตสุดๆ
โฉดโฉดแน่นอน แฟนๆ รอดูผลงานของพี่บิวได้นะคะ แล้วก็ใน อี พี ต่อๆไปก็จะมีนักแสดงของทางช่องเจ็ดเนี่ย มาเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็สีสันของเรื่องแน่นอนค่ะ
ดราม่าเวแรงมาก ดราม่าสนุกสนาน อิจฉาตาร้อน ให้ร้ายกันหรืออะไรต่างๆอ่า
แฝงแฝงคติธรรมเข้าไปแฝงคติธรรมเข้าไปด้วย
กฎแห่งกรรมเลยวงเวียนกรรมเลยทำอะไรทำกับใครไว้มันจะโดนอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะมีตลก
บุญกรรมเลย ใช่ครับ
อาถรรพ์อาถรรพ์ตลกอาฆาตอา
มีกุมารทองมี น่ารักน่ารักแล้วก็ตัดไปเป็นพีเรียดมีมีขุนแผนมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ค่ะ
ครับงานก็จะหลากหลายแล้วครับแล้วก็ดูแล้วก็คิดว่าจบในตอนน่าจะสนุกครับน่าจะถูกใจกับแฟนคลับของช่องเจ็ดครับผม
หลากหลายเลย
ซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดนะคะ ก็จะออกอากาศให้ชมทุกวันเสาร์นะคะ เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง
ครับ
Ch7HD นะคะ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
ที่อยากดูมาก เพราะว่าเป็นคนเชื่อเรื่องเวรกรรมสุดๆ
หนูก็อยากดู
ใครทำอะไรต้องได้อย่างนั้น
แล้วทำไมชี้มาทางหนูล่ะ
ใช่ไง เพราะเธอร้ายมากในละครไง ไม่แน่นะ กรรมอาจจะตามสนองในชีวิตจริงก็เป็นได้
นี่พี่นิวร้ายกว่าหนูอีก
<laughs> ฉันอินไปเหรอ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันได้นะครับเสาร์นี้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ